สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ 29 มกราคม 2558 ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในระหว่างวันนะคะ ราคาทองคำปรับตัวลดลงตามแนวโน้มขาลงระยะสั้น โดยมีแนวรับระยะสั้นที่ทองบาทละ 19,700 หรือ 1,271 ดอลลาร์ต่อออนซ์ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขการขอสวัสดิการการว่างงาน และยอดขายบ้านมือสอง แนวโน้มราคาทองคำยังคงเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้น ในขณะที่ระยะยาวยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้น สำหรับแนวโน้มราคาทองคำในคืนนี้นะคะ คาดว่าราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงทดสอบแนวรับที่ทองบาทละ 19,700 หรือ 1,272 ดอลลาร์ต่อออนซ์ สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจที่มีผลต่อราคาทองคำคืนนี้นะคะ มี 2 รายการ 1 เวลา 2 ทุ่มครึ่ง มีการขอสวัสดิการการว่างงาน และ 2 เวลา 4 ทุ่ม มียอดขายบ้านมือสอง และยังติดตามบุญครองพร Morning Report ได้ในช่วงเวลาประมาณ 10 นาฬิกานะคะ แล้วกลับพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ